สวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรมวันช้างไทย ประจำปี 2566 ณ ส่วนจัดแสดงช้างเอเชีย ช้างไชโยสัญลักษณ์การจัดแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 13 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2541 13 มีนาคม วันช้างไทย สวนสัตว์เชียงใหม่ ร่วมกันตระหนักถึงความสำคัญของช้างไทย ช้างเป็นสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทย ช้างเป็นสัตว์ที่ดำรงอยู่คู่กับประเทศไทยมาเป็นเวลาช้านาน นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เผยว่า เนื่องในวันที่ 13 มีนาคมของทุกปี เป็นวันช้างไทย เพื่อเป็นการยกย่องและให้เกียรติช้างที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองมาอย่างยาวนาน รวมทั้งเพื่อให้นักท่องเที่ยวร่วมกันอนุรักษ์และเห็นความสำคัญของช้างไทย สำหรับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2552 ภายหลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงโปรดให้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ดูแลและอนุรักษ์พันธุ์ช้างไทย เนื่องจากช้างเป็นสัตว์สำคัญคู่บ้านคู่เมือง และถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาติ ควรได้รับการคุ้มครองและปกป้องให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยได้น้อมนำมาปฏิบัติต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ มีช้างอยู่ในความดูแลร่วม 200 เชือก สวนสัตว์เชียงใหม่จึงได้จัดกิจกรรมวันช้างไทยขึ้นในวันที่ 13 มีนาคม 2566 ณ บริเวณสวนจัดแสดงช้างเอเชีย โดยมอบหมายให้ฝ่ายการศึกษา ฝ่ายบำรุงสัตว์ และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าว ภายในงานได้จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับช้าง เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ช้างไทย ซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนาน และยังมีกิจกรรมไลฟ์ผ่านช่องทาง Facebook ของสวนสัตว์เชียงใหม่ในรอบเวลา 9:30 น.บรรยากาศการมอบขันโตกอาหารสัตว์ให้กับช้างไชโย มอบโดยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ และรอบเวลา 13:30 น.เป็นบรรยากาศกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมถามตอบรับของรางวัล กิจกรรมประดิษฐ์จาน กระดาษรูปช้าง กิจกรรมระบายสีช้างที่จัดที่บริเวณสวนจัดแสดงช้างเอเชีย ทั้งนี้ช้างไชโย เป็นสัญลักษณ์ในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2541 ปัจจุบันมีอายุ 24 ปี เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2541 มีพ่อช้างชื่อพลายเอก และแม่ช้างชื่อพังใหม่ รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่งานประชาสัมพันธ์ เบอร์โทรศัพท์ 053 221 179 หรือที่ www.chiangmai.zoothailand.org ทุกวันเวลาราชการ ข่าว News24 สถานีประชาชน ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม เกษรเต็งชู ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน